สวัสดีทุกคนนะครับผมกิจกรรมใหม่เข้ามาวันนี้นะครับลดสูงสุด 85% กันเลยนะครับเป็นร้านค้าแห่งความมืดกิจกรรมดีๆแบบนี้มาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อ๋อและนี่ด้วยกิจกรรม Top Up โคตรดี สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เสียงผมอาจจะเบาๆหน่อยเพราะผมเจ็บคอมากเลยแต่ก็ยังอยากจะรีวิวกิจกรรมอยู่นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่า กิจกรรมอันเนี้ยนะครับได้ลบกันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมเดี๋ยวของผมได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันแต่ว่านั่นแหละอย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันไปด้วยอยากจะรู้ว่าใครมันจะโชคดีไปกว่าผมวะ ของจริงนะครับ มี2กิจกรรมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมแรกก็ก่อนมันก็คือกิจกรรมอันนี้ รับสิทธิพิเศษนะครับเป็นชุดเขาเรียกว่าชุดมาเฟียรุ่น2ละกันเนาะ เห็น GM เขาพูดว่างั้นนะครับผมไปเลย 63% อุ้ย ไม่แย่แต่ก็แย่นั่นแหละ <laughs> ก็โอเคแต่ก็โอเคเฮ้ยอันนี้ชุดอะไรอ่ะ ใจริวถามว่าเท่ไหมก็เท่แต่ถามว่าใส่ไหมก็ไม่เอ้ยอันนี้เท่ เฮ้ยนานๆทีจะมีมาขายนานๆทีจะมีมาขาย เฮ้ยนี่เป็นใบเล่ว่ะไอ้สัตว์หมวกใบเล่ผู้ชาย ใบเล่ผู้หญิงเท่ครับ แล้วก็ เป็นอาวุธกล่องทั่วไปนะครับผม เราสลับสามารถสลับได้นะครับอีกอันนึงจะมีอีกฝั่งนึงจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน สลับปุ๊บ เอ้ย เป็นงั้นนะ โอ้ย <laughs> โอ้ย เท่จัดโอ้ยนี่อันนี้เป็นชุด Gladiator นะครับชุด Gladiator เท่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 แต่ถามว่าเอาไหมใครไปจะบ้า <laughs> ใครจะไปบ้าเอา ถามจริง นะครับมา เราอุ้ยมีบัตรเป็นชื่อด้วยนะครับเราเอาอะไรกันบ้างสิ่งที่ผมอยากจะได้ก็คือ กล่องอัพอาวุธปืนนะครับขอโทเค็นมังกรฟ้าดราโก้ก่อน180เพชรจัดไปแล้วก็ เปิดเลยโอ้โหขาดทุนไอสัตว์ ขาดทุน <laughs> ขาดทุนครับสลับไปอีกฝั่งมีให้เลือกไหม กล่องไม่มีนะครับ สลับมาอีกฝั่งไม่มีให้เลือกไม่มีกล่องอันนั้นให้เลือก นี่แล้วอันนี้ก็คือเราต้องปลดล็อก900เพชรเพื่อที่จะซื้อ นะครับปลดล็อก900เพชรไอเนี่ยผมสนใจชุดนี้ว่ะมันเป็นชุดใหม่ปะวะผมจะเอากล่อง XM8 นะครับผม XM8 10อุ้ย โอ้ขาดทุนอีกแล้ว นี่ซื้อหมดโอ้ยได้กำไรครับ โอ้ขาดทุน <laughs> XM8 แล้วก็ ลูกซอง สีเขียว นี่ขาดทุนอีกแล้ว ขาดทุนอีกแล้วเมกาโลดอนแล้วก็ไอ้นี่ เพชรฆาตคอบ้าผมยังไม่เอา นะครับฝั่งนี้ นี่ XM8 มี XM8 ด้วย ปึ๊บปึ๊บอุ้ยได้10อุ้ยอันนี้กำไร เฮ้ยกำไรครับกำไรครับ เมกาโลดอนอีกแล้วน่าจะมีแค่นี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะได้ ใครที่ยังไม่มีอะไรก็ มาจัดกันดูนะครับกิจกรรมคุ้มๆกิจกรรมดีนะครับผมอันนี้กิจกรรมดี ดีเลยแหละนะครับกล่องปืนเนี่ยใครที่ยังไม่มีก็ ไปจับไปจองเรียกว่าไปจับไปจองกันดีกว่าจริงๆซื้อหมดเลยก็ได้นะครับซื้อหมดเลยก็ได้ครับยังไงมันก็ คุ้มอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ เนี่ยยังไงก็คุ้มครับเนี่ยเห็นไหม ถึงเราจะนั้นเราก็คุ้มอยู่ดีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พูดให้ดูดีไว้ก่อนครับ คุ้มไม่คุ้มค่อยไปว่ากันอีกทีโอ้ เสียกำไร เอ้ยอันนี้ได้กำไร เอ้ยได้กำไรโอ้เพชรเหลือ150จาก 1,600 เหลือ150นะครับเดี๋ยวเราไปเติมเอา top up อันนี้กันนะครับเติม300เพชรกิจกรรมดีๆอีกแล้วหัวกะโหลกปีกนะครับร้อยนะครับผมเติมเพชรมาละ นะครับแล้วก็ไปกดรับกันเลยนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะสวยไหมกับไอวอนนี่ นี่ครับเราเข้ามาในเกมด่ามันจะมืดๆเลยนะอาจจะไม่ค่อยสวยครับ นี่ไงโอ้โหเฮ้ยสวยอยู่นะอันนี้ขนาดเป็นตอนกลางคืนนะครับมองข้างหน้านี่โคตรสวยเลยอารมณ์เหมือนไอวอลของ ไอวอลปีกนกสีฟ้านะครับแต่ว่านี่มีหัวกะโหลกแค่นั้นเองสวยมากนะครับเดี๋ยวลองไปดู ยิงคนเดี๋ยวให้เขายิงก่อนนะครับเราจะได้ไอ้นั่นมา <laughs> ยืนนิ่งๆยิงไม่โดน นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ๊บนี่ไง คือด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันเลยนะครับ ลายเดียวกันเลยด้านหน้าด้านหลัง เห็นปะ ทำตึง ทำตึงฮะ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 สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับผมคอมเมนต์กันไปด้วยว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็จัดชุดอะไรกันมาบ้างนะครับ เพจหายหมดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมวันนี้ พูดมวยหมดละสำหรับวันนี้ฝันดีครับ